เอ๊ะคือปตท.ทำเนี่ยมันต้องมีเรื่องระยะสั้นระยะกลางระยะยาวใช่ไหมครับ ระยะสั้นปีสองปีเนี่ย เราปรับโครงสร้างธุรกิจไปแล้วนะครับ โครงการ ดี วัน เนี่ยนะฮะที่จะทำเนี่ยต้องได้ สามพัน ล้านนะฮะ Mission X สามปี สามหมื่น ล้านนะครับ Digital Transformation สามสี่ ปีนี้หมื่นกว่าล้าน อันเนี้ย ชัดเจนนะครับ ระยะกลาง มันเป็นเรื่องธุรกิจแล้วถูกไหมฮะเรื่องที่ต้องใช้เวลาหาอย่าง โรงกลั่นปิโตรเคมีแล้วก็ partner จะเกิดขึ้นได้นะฮะสมมุติปีนี้เริ่มพอรู้แล้วเป็นใครปีหน้าเริ่มเข้ามา มันก็ต้องมาสร้าง synergy ทำอะไรแต่ว่าแข็งแรงขึ้นแน่ นะครับ แอล เอ็น จี นะฮะที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้เราปตท.และในกลุ่มต้องเล่นต้องต้อง เก่งเรื่องนี้นะฮะต้องออกไปข้างนอกด้วยอะไรด้วยนะครับ ซี เอส เอส กับไฮโดรเจนเป็นระยะยาวแต่ว่า ระยะยาวเนี่ยมันมาช่วยไอ้ปัจจุบันนะครับถ้าเราไม่มีระยะยาวเนี่ย ปัจจุบันทำไปมันจะเกิดความเสี่ยงมากขึ้นเรื่อยๆว่าไอ้ธุรกิจที่เรามีอยู่ทุกวันเนี้ยมันจะอยู่ได้เหรอถ้ามันมีต้นทุนในการลดคาร์บอนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า อันนี้ก็คือชัดเจนขึ้นตามแผนหนึ่งปีแต่ เนื่องจากเรื่อง Trade War อะไรต่างๆมันยิ่งต้องเข้มข้นขึ้นในระยะสั้นนะครับเราก็เลยมาเพิ่ม เรื่องลดค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอีกข้างล่างนี่นะครับ วินัยทางการเงินนะ Financial Discipline สำคัญมากขึ้นอีก นะฮะ ลดค่าใช้จ่ายเราตั้งเป้าเพิ่มอีกนะฮะปีนี้อีกหมื่นล้านนะครับ ในกลุ่มช่วยกันหาเงินนะฮะกลยุทธ์หาเงินอันนี้ขาดเกินปตท.แม่ไปช่วยดูแลนะครับ แล้วก็สภาพคล่องสำคัญมากๆครับ อีกอันที่ต้องเน้นขึ้นมาก็คือเนี่ยฮะ Asset Monetization การแปลง ทรัพย์สินเป็นทุนนะครับก็คือ เนี่ยเราเพิ่มกำไรได้นะปีนี้เรา commit ละ แปดพัน ล้านนะฮะ คือนอกจากมีกำไรแล้วก็จะเกิด synergy มากขึ้นนะครับอะไรที่ มันให้มันอยู่ถูกที่ถูกทางแล้วกันใครควรจะมี asset แบบนี้ก็ให้ไปอยู่ที่นั่นนะฮะใครไม่ควรมีก็ขายให้ซะแล้วก็ทำกำไรไปคนเอาไปใหม่เขาก็ไปสร้าง synergy สร้างอะไรได้นะครับ หรืออาจจะมี partner เข้ามาอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ น่าจะมีเงินสดเข้ามานะฮะเนี่ยไอ้ cash เข้ามาคือกำไร แปดพัน cash หมื่นห้าพัน